สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะพี่จิราก็ได้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสเนาะมาเที่ยวเมืองเมืองหนึ่งเนาะของประเทศเดนมาร์กนะคะ ชื่อเมืองว่า Hanstholm นะคะ ก็เป็น ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ ประมาณว่า สมัยนั้นเนาะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนาะพี่จิราก็ได้เรียน ได้เรียนมาบ้างนะคะก็คือแต่ก็ เราจะพูดเฉพาะข้อมูลเท่าที่เราพอรู้นะคะ นี่ก็สมัยนั้นเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะที่ประเทศเยอรมันนะนะเขาก็มาตั้ง ค่ายตรงนี้เนาะเขาก็เหมือนกับว่าจะมายึด เดนมาร์กอะไรประมาณนี้แหละอืมเขาก็ ทำที่หลุมตีหลุมหลบภัยนะคะ สมัยนั้นก็ประมาณหนึ่งเก้าสี่ห้านะคะหนึ่งเก้าสี่ห้านะคะเขาก็ทำสงครามกันก็ ประมาณห้าปีนะคะหนึ่งเก้า แล้วก็อันนี้ก็ หนึ่งเก้าสี่ห้านะคะ ประเทศเดนมาร์กก็ คือแบบ ก็ ฟรีนะคะฟรีไม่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  ก็ไม่มีสงครามอีกต่อไปนะคะนี่ก็เป็นสถานที่นะคะ สถานที่ที่ว่าเออ สมัยแต่ก่อนนะคะเขาก็ทำสงครามกันนะนะ เนาะก็พี่ศิลาก็อยาก เจออะไรดีๆพี่ศิลาก็อยากให้ดูให้เห็นนะนะคะ นะคะก็ วันนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะก็ค่อนข้างจะหนาวนิดนึงนะคะคิดว่าอากาศจะดีก็อากาศก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะมาแล้วมันก็ต้องได้ ได้มานี่กันนิดนึงนะคะเนาะยังไงพี่จิราก็ขอขอบพระคุณมากนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆมีความสุขมากๆกับ ทุกๆวันที่ทำนะคะ นะคะก็พี่จิราก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะเนาะ